ก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาอยู่กับช่อง FAROZER นะครับ มาอยู่กับเออพี่หลามคนเดิม วันนี้เราก็จะพาไปทำงานนะครับ นี่ครับ วิ่งงานทำงานต้องวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวทางนี้พอเลี้ยวขวาเนี่ยเฮ้ย เอ้าไม่ใช่ ข้างหน้าครับน่าจะเป็นข้างหน้า จุดมาร์คของผม งานนี้เป็นงานอ่ะ ปั๊บ แล้วก็ ออกครับ ออกปั๊บแล้วก็ไปที่รถครับ ไป คันนี้เหมือนมีอะไรอิดเหรอ ครับ นั้นนั้น นู้น เลี้ยว
มันมาตรงนี้ไม่ใช่ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ เราต้องเลี้ยวเลี้ยวอ้อมไปแล้วโอ้โห นี่ครับต้องเข้าช่องนี้ไปแน่เลยโอ้เอาตามอีกดีไปครับ ไงจุดแดง อืมเอ้าช่างมันไม่ได้เอาของลงมา อะไรครับเนี่ย พี่ก็ไปทางเดิม โอ้โห แรงเกินรถ ปุ๊บ
ได้เท่าไหร่ อี พี บวกสอง คุณคุณจะได้รับเงินเมื่อออกงาน เท่านั้น โอ้โห ชนเปลี่ยนคันดีกว่า
โอ้ยพี่บวกสองโอ้ ก็พอใช้ได้แต่ไม่เยอะมาก นะ ทำอีกทีดีกว่า เอาชนนี่นะโอ้โหลงไปแรงเลี้ยวไป อ่ะนะ เข้ามาครับหนู เดี๋ยวตรงนี้ ไปจุดสีแดงที
ว่างานนี้ก็ได้ประมาณสามสิบเก้าบาทนี่นะครับกับ อี พี บวกสอง นะครับอ๋อชม